ตอนเช้านะครับ อันนี้ไร่กาแฟ เอ้ยไร่สตรอเบอรี่ของแท้นะครับ อันนี้กำลังเก็บสตรอเบอรี่อยู่นะครับ อันนี้เก็บจริงขายจริงนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ หน้าที่พักเรานะครับ มีพี่กำลังนี่เป็นไงครับ เป็นกระป๋องครับ ขอบอก เป็นกระป๋องนะครับ นี่ก็ไร่สตรอเบอรี่นะครับ ต่อไปก็เป็นบรรยากาศตอนเช้า กาแฟเครื่องชง แล้วก็นี่ที่ชงเสร็จแล้วนะครับ พร้อมดื่ม และนี่คือใคร ส่วนเกินหรือเปล่าเนี่ย อ๋อไม่ใช่ ส่วนรวม <laughs> นะครับ ก็ฟินฟิน กับบรรยากาศตอนเช้านิดหนึ่ง รอดูหมอกนะครับ ว่า วันนี้เราจะได้ดูหมอก หน้าที่พักเราไหมนะครับ อันนี้พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วนะครับ
น่าจะไม่มีหมอกน่าจะมีแต่พระอาทิตย์
พระอาทิตย์เริ่มมาแล้วนะครับ แสง เห็นแสงสีทองนะครับ เริ่มมาแล้วนะครับ แล้วก็มีทิวเขา มีหมอกนะครับ เล่นสีสันนะครับ ถ้าคน คนเป็นเรียนศิลปะมาจะรู้นะครับ มันจะมี น้ำหนักของแสงเงานะครับ สีเทานะครับ ใกล้ไกลจางนะครับ โอ้โห มองดูมีมิตินะครับ
อย่างนี้
ตัดกับสีส้มอ่อนๆ สีเหลืองทองผ่องอำไพนะครับ
ตัดสตรอเบอรี่ก่อนนะ
แล้วก็มี มีทิวเมฆนะครับ อยู่ ข้างบน เป็นเส้นตรงนะครับ ผมก็ไม่รู้เป็นไร เมฆนี่เป็นเส้นตรงมากเลยนะครับ อ้าวมีคลื่นแทรกคลื่นแทรก โอ้โห หมดกันบรรยากาศ ขอจบแค่นี้นะครับ